คลิปนี้ก็ฝากถึงคนที่ท้อแท้จนเลิกเล่น Dota ไปครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเลิกเล่น Dota ครับ ถ้ายังไม่ลองวิธีนี้อ่ะร้อยทั้งร้อยก็ต้องโทษคนอื่นไว้ก่อนครับ ก่อนที่จะโทษตัวเรา เราลองหันมาโฟกัสที่ตัวเราดูก่อนครับว่า สามตัวเนี่ยเราเล่นตัวอะไรได้ดีที่สุดอ่าถึงทีมจะไม่เกิด แต่ถ้าเรายังแบกได้อะไรเงี้ย ลองลองหาดูครับ ผมว่ามันต้องมีแหละสักตัวหนึ่ง อ่าลองมาเลือกดูสามตัว ถ้าเราอ่ามาโฟกัสสามตัวนี้แล้วมัน win rate สูงอ่ามันก็ทำให้เราไปต่อได้ครับ ตัว win rate สูงอาจจะไม่ใช่ตัวที่เราชอบนะครับ อ่าบางคนอาจจะไม่ได้เล่นตัวที่ชอบ บางทีเล่นตัวที่ชอบไปอ่ะอาจจะทำให้ทีมแพ้ เพราะว่าเราเล่นไม่เป็น แค่ชอบเฉยๆอ่ะ เออ <laughs> แล้วก็แพ้ เออลองเล่นตัวที่มันชนะดูครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ตัวอะไรที่มันดีวะ กูจะรู้ได้ไงเนี่ยอ่ะถ้ายี่สิบนาทีแล้วตายสิเนี่ยไม่ดีแล้ว อันนี้คือแจก ถึงจะชอบเล่นก็ตามก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยน ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ยังแพ้อยู่อย่างนั้นอ่ะอันต่อไปครับ ฝึกเล่นคนเดียวให้มีความสุขครับ อย่างผมเนี่ยก็อาจจะหนีไปลงแรงคนเดียวอ่าเพราะว่าการเล่นคนเดียวมันเป็นการผ่อนคลายที่ดีที่สุดแล้ว การเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมต้องมาแบกรับแบก damage อ่าแทงให้ด้วย เปิดให้ด้วยทำ damage ให้ด้วยอะไรเงี้ย ผมไม่มีความสุข เออ ถ้าเพื่อนหนีไปนอนเงี้ย ผมก็มา solo rank คนเดียว อยากโยนก็โยน มึงอยากชนะหรือเปล่า เออ ถามมันก่อน ถ้าทีมมันกวนตีนอย่างเงี้ย เออ ถ้ามันไม่อยากชนะเราก็ทำอย่างอื่นครับ ทำให้มันแพ้ไปเลย อ่า คนดูก็จะงง เอาไอ้เฮียนี่แม่งคนเลวนี่หว่า <laughs> เป็นคนดีแล้วมันยากอะมึงจะเป็นทำไมวะ ก็ทีมมันไม่อยากชนะอยู่แล้วจะให้มันชนะทำไม เออ ถ้ากูเป็นคนดีแล้วมันก็พยายามมาเอาคีปกูทำให้กูแพ้อย่างเงี้ย กูก็จะพยายามเล่นเหรอ อันนี้ผมมาคนเดียวผมก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วว่ามันจะเจอเกมเหี้ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามารับความเหี้ยมาเสพ มาเสพความเจ็บปวดอะไรเงี้ย อ่า ถ้ากูไม่อยากเล่นกูก็ไม่เล่นไง มันต่างจากการที่ไปเล่นกับเป็นเพื่อนไง เวลาเราพาเขามาไง เรามาเจอคนโยน เราโยนไม่ได้ไอ้เหี้ย เราไม่มีความสุข เออ เกรงใจเขา เขามาเล่นกับเราอะไรเงี้ย กูโยนไม่ได้ อันนี้กูมาคนเดียวกูโยนได้เต็มที่ อันนี้มันก็น่าจะเป็นแนวจิตเวชหรือเปล่า เราหาจุดยืน อ่า ให้เราเพื่อที่จะอยู่ในเกม เกมนี้ได้ เออ จุดยึดเหนี่ยวอะ จุดยึดเหนี่ยวแล้วกัน ลองไปหากันดู อ่า บางคนอาจจะอยากเข้ามากูอยากปักวอร์ดเฉยๆอะ เออ แต่กูไม่ต้องชนะก็ได้ กูมาปักวอร์ดทั้งเกมเลย กูไม่ต้องสู้กับใคร กูเป็นสายกินเจ อ่า อย่างนั้นก็ ทำได้ครับ ไปเล่นคนเดียวนะ ไปเล่นคนเดียว ไม่ต้องมาเล่นกับกูถ้าไม่ฆ่าใครเลย เออ อันต่อไปครับ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ อ่า เพราะว่าส่วนมากเราคาดหวังที่ให้มันจะชนะเลย มันเป็นไปไม่ได้ครับ ทุกเกมมันจะชนะ ทุกเกมมันไม่ มันไม่ได้ เออ ถ้าแพ้แล้วอารมณ์เสียเนี่ย กูควรไปทำอย่างอื่น เออ ไม่ ไม่ควรนี่หว่า อันนี้กูเป็นคลิปดึงคนกลับมาเล่นไอ้เหี้ย กูมาผิดเวแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ อย่างเช่นครับ เอ่อ เกมนี้กูจะตั้งใจ last hit ให้ได้มากที่สุดนะ โฟกัสที่การ last hit ทุย last hit เลย เออ last hit last hit ปุ๊บ สิบนาทีแรกกูมีตังค์เท่าไหร่ เอาแค่นั้นพอ เกมจะแพ้หรือชนะ ไม่เป็นไร กูดูแค่นี้ อ่ะ อย่างเล่น support กูจะซื้อวอร์ดให้หมดคลังเลย ไอ้เหี้ย กูจะปักวอร์ดที่ ที่ทีมตรงข้ามหาไม่เจอ อะไรเงี้ย ไหนดูสิ กูจะปักแล้วมึงหาไม่เจอ อุ้ย กูมีความสุข ยังไม่ต้องเอาชนะก่อน บางทีเราไปคาดหวังให้มันชนะทีเดียว มันการติ๊กถูกใหญ่ๆอันเดียวไง บางทีเรามาเล่น support เนี่ย อุ้ย เรากดเลนได้อะติ๊กถูกหนึ่ง อุ้ย เราปักวอร์ดแล้วมันหาไม่เจออะติ๊กถูกหนึ่ง อุ้ย เกมนี้เลนกูไม่แพ้เลยอะติ๊กถูกหนึ่ง อย่างเงี้ย โอ้โห แล้วกว่ามันจะจบเกมอะ เราติ๊กถูกหนึ่งแบบไปเรื่อยๆอะ มันยังดีกว่าเรามาคาดหวังติ๊กถูกอันเดียวให้มันชนะอะ เออ อย่างน้อยๆ ไอ้ ไอ้ที่เราติ๊กถูกไว้เยอะๆอะ มันก็ต้องมีความสุขกว่าอันสุดท้ายอยู่แล้วครับ พอจะเข้าใจหรือเปล่า อันต่อมาครับ ก็หัดดู replay ตัวเองนะ อ่า ร้อยละเก้าสิบ แม่งไม่ดูกันหรอก อ่ะ มาดูกันว่าเราดู replay เนี่ย กูตายตรงนี้ทำไมกูตายวะเนี่ย อ่า ก็มาดู ก็จะเห็นบางช็อตที่เราแบบเดินโง่ๆ ก็จะเห็นว่า เอ้า ทำไมกูไม่เข้าไปตีมันต่อวะ ทำไมกูเดินหนีวะ หรือบางทีเราอาจจะเห็นว่าคนในทีมเรา เอ้ย มันก็พยายามแล้วนี่หว่า เราก็เราเล่นไม่ดีเองอะไรเงี้ย เอาตรงๆคนที่เขามาเล่นน่ะ เขาก็ไม่อยากมาเจอเกมแย่ๆ หรือว่าเขาอยากจะมาแพ้เลนหรอก อ่ะ เอาเป็นว่าเราต้องคิดว่า เออ มันเล่น เล่นได้แค่นั้นน่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปกูจะพยายามกดตัวที่มันโหดๆกว่านี้มาแล้วกัน จะได้แบกพวกโง่ๆพวกนี้ได้ <laughs> ก็เข้าข้างตัวเองไป หรือบางทีเรามาดู replay เราก็จะรู้ว่า เอ้ย ตัวไหนมันเข้ากันบ้างเงี้ย เอ่อ อย่างดูทีมตรงข้าม เอ้ย combo ตัวนี้มันดีว่ะ อ่ะ ลอกเลียนเลย เลียนแบบเลย อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ เลนเรามี Anti-Mage อยู่แล้ว ไอ้เหี้ย เราไปกด Venom มา เฮ้ย มันจะฆ่ายังไงวะเนี่ย อ่ะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวกูกด Witch Doctor มาแล้วกัน กูโซโล่ฆ่าเลย ไม่ต้องเกี่ยวกับ Anti-Mage แล้ว อันสุดท้ายครับ ก็คือการให้คะแนนเพื่อนร่วมทีม อย่างเช่นเราเล่นปาร์ตี้ประจำเนาะ อ่า อย่างเช่นไอ้คนนี้จบเกมปุ๊บเต็มสิบเราให้มันเท่าไหร่ กูให้สักสามแล้วกัน มาด้วยกันสักสองคนอย่างเงี้ย ให้คะแนนเฉลี่ยเพื่อนเราแม่งไม่เกินห้าดีว่ะ เราก็ต้องเป็นตัวแบกแล้ว ถ้าจะยังเล่นกับเพื่อนนะ ตัวอะไรที่มันเกิดต้นเกมวะ ตัวอะไรที่มันฟาร์มน้อย ตัวอะไรที่มันแบกท้ายเกมได้ด้วย เราก็ต้องไปคิดตรงนั้นแหละ นี่ก็เป็นวิธียึดเหนี่ยวในการเล่นของผมนะ ผมก็ทำมาหลายปีแล้วแหละ เออ แล้วก็มองกันประมาณนี้แหละ ใครมีวิธีอะไรก็เอามาแชร์ผมได้นะ ผมชอบอ่านนะครับ หรือบางคนอาจจะเอ่ออยากระบายว่า เอ้ย เลิกเล่นเพราะอะไรวะ อ่า หรือบางคนก็อยากจะอวดเนี่ย กูยังเล่นอยู่เพราะว่ากูยัง อ่า ทำอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วกูทำประมาณนี้ อ่า อันนี้ผมก็ อยากจะรู้นะ ลองเม้นๆกันดูว่าแต่ละคนมี ทริคหรือวิธีอะไรที่ทำให้ตัวเองแบบยังครองสติได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ